อ่าพูดถึงเรื่องอภิปรายก็อาจจะมีอีกประเด็นหนึ่งแต่อันนี้อ่ะอันนี้ยังไม่ได้ถึงอภิปรายแต่มันเป็นประเด็นที่ดินเหมือนกันก็คือเรื่องที่ดินค่ะอ่าปากช่อง จะบอกว่าเขาช่อง
อ๋อ ประเด็นที่มีการเรียกคุณธนดลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้เองนะคะในในกมธ.ปกครองนะคะที่มีคุณกรวีปริศนานันทกุลเป็นประธานเนี่ยเขาได้มีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ได้มีแค่คุณธนดล
อืม อือฮึ
คุณธนดลเนี่ยมาในฐานะประธานคณะทำงานที่ตรวจสอบเรื่องที่ดินสปก.เนาะแต่นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการ เชิญกรมที่ดินมาด้วยนะคะแล้วก็มีการเชิญ น่าจะทางกระทรวงพม.มาด้วยนะไม่แน่ใจนะอ่าแต่ก็แล้วก็มีคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติมาด้วยนะคะก็จะทำให้ได้ข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์นะกมธ.ปกครองเขาต้องการศึกษาเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาการทับซ้อนที่ดินของรัฐแล้วก็หยิบกรณีศึกษาพื้นที่อำเภอปากช่องขึ้นมานะคะก็มีการตั้งเรื่องนะว่าปัญหาที่ดินทับซ้อนเนี่ยมันก็มีมานานพบว่าที่ดินของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.หลายแห่งนะคะมีทั้งการบุกรุกและใช้ผิดวัตถุประสงค์กมธ.จึงได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพวกนี้มาขอสอบถามเบื้องต้นถึงขอบเขตและอำนาจในการตรวจสอบอันนี้เป็นคำถามถึงคุณธนดล
ค่ะ อืม
คุณธนดลเขาบอก เขาเนี่ย cover พื้นที่ทั้งหมดกี่จังหวัดรู้ไหมที่ต้องตรวจสอบนะเจ็ดสิบสองจังหวัดที่ดินสปก.ทั้งหมดมีเจ็ดสิบสองจังหวัด
อืม อืม
เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วยี่สิบสอง ยี่สิบสองแห่ง
อืม
นะคะก็คือเขาก็พยายามจะยืนยันนะคะว่าไอ้ที่ลงพื้นที่ปากช่องครั้งล่าสุดเนี่ยไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัตินั่นแหละนะก็บอกว่ามีการศึกษามาแล้วนะคะคุณกรวีก็เลยถามนะคะว่าการตรวจสอบที่ดินปากช่องเนี่ยมีหลักเกณฑ์อย่างไรนะ คือเพื่อที่จะเคลียร์ว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนคิดว่าหยิบมาอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเนี่ยมันทำให้เป็นประเด็นการเมือง
อืม
คุณธนดลก็ยืนยันว่าการไปตรวจสอบที่ดินปากช่องเพราะเป็นที่ดินกลุ่มที่สามตามที่มีการจัดทำหลักเกณฑ์การปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการหรือที่เราคุ้นเคยในชื่อของ
อืม ค่ะ
One Map นะคะ
อืม
ก็บอกว่าไปมาหลายที่แล้วแต่ว่าไม่เป็นข่าว เพราะที่อื่นเขาไม่ได้เชิญนักข่าวไง
อือฮึใช่
ที่นี่คุณธนดลเชิญนักข่าวนะก็บอกว่าแต่การที่ชุดตรวจสอบลงพื้นที่เนี่ยยอมรับว่าไม่ได้เจอการทำผิดทั้งหมดแต่เป็นการทำเพื่อป้องกันและปราบปรามไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะคะ
อืม อ๋อ
ก็คนที่ออก action มากที่สุดในกมธ.อาจจะเป็นคุณพลพีนะเพราะเห็นพูดยาวเชียวนะคะ คุณพลพีสุวรรณชวีในฐานะที่เขาเป็นสสนครราชสีมา ก็เลยถามไปเนี่ยว่าในฐานะที่เป็นคนโคราชนะ ขอถามทั้งอธิบดีกรมที่ดินแล้วก็ผู้ชี้แจงทุกคน ว่าในพื้นที่โคราชที่ตรวจถูกตรวจเนี่ย คาดว่าจะมีธุรกิจที่อยู่ในที่บุกรุกจำนวนเท่าไหร่ เขาก็ถามเพราะเขาอยากรู้ว่าจำนวนพื้นที่จริงๆมันเท่าไหร่ แต่การที่ลงไปตรวจสอบแล้วในขณะที่มันยังไม่สิ้นสุดกระแสความเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันทำลายปากช่องไปแล้ว
อืม
คุณพลพีบอกว่าเขาไม่ได้พูดถึงที่ดินใหญ่ๆหรอกนะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเขาเอ่ยชื่อขึ้นมาเลยนะ รีสอร์ทดังๆพวกนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสุดท้ายต้องเพิกถอนเนี่ย กรมที่ดินก็ทางการก็ต้องชดใช้ให้เขาอยู่ดี
อืมอืม
แต่ที่คุณพลพีกังวลก็คือพวกชาวบ้านที่อาจจะครอบครองพื้นที่แค่ไม่กี่ตารางวา หรือว่าพื้นที่เป็นจำนวนหนึ่งไร่อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เขาได้โฉนดกันมาแล้ว แล้วเขาอยากจะขายเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ ตอนนี้ถามว่าเขาขายได้ไหม
อืม
อืม ก็มันเป็นที่ที่มีปัญหาไปแล้วคือถูกมองว่า
มันก็ทำให้คนแบบหยุดคิดนิดนึงอ่ะ
พื้นที่ตรงนั้นทั้งหมดอ่ะใครจะมาซื้อก็ไม่กล้าซื้อ
ใช่
ใครถือโฉนดอยู่ก็ใจไม่ค่อยดีนะคะ
อืม
ก็เลย ก็เลยมองว่ามันเกิดความเสียหายนะ
อือฮึ
อืม
ก็คุณพลพี คนที่นั่งติดกับคุณพลพีนะ สสเม้ง สระบุรีนะคะ คุณวัชรพงษ์คูวิจิตรสุวรรณ อันนี้แบบ <laughs> ผู้สื่อข่าวก็ขำสุดแล้วนะคะ
ทำไมคะ
ปิดท้ายเขาก็บอกว่าฝากคุณธนดลช่วยไปตรวจสอบโรงแรมท่านนายกที่เขาใหญ่ด้วยนะ
อ๋อ
ก็อยู่ในพื้นที่เหมือนกัน ก็เออนั่นแหละประมาณว่าแล้วกล้าหรือเปล่า
เออ
แล้วคุณธนดลก็เลยตอบว่าผมไม่มีอำนาจ
อ๋อ เขาบอกว่าเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นอาจจะอยู่ในโซนของพื้นที่นิคม
อืม
เขาบอกเขามีอำนาจแค่
อ่า
พื้นที่สปก
อือฮึอือฮึ
อ่าก็ว่าอย่างนี้ มีคุณราชิตจากสุดพุ่มนะคะ คุณราชิตสุดพุ่ม สสประชาธิปัตย์ก็ถามคำถามน่าสนใจ ก็คือถามว่าเห็นว่าสปกคืองานก็เยอะอยู่แล้วเนอะ เจ็ดสิบสอง จังหวัดที่ต้องดูแล ทำไมถึงไปปากช่อง เขาก็เลยขอทราบที่มาของการไปตรวจสอบ
อืม
ถ้าไม่มีคนร้องก็คงไม่ไปใช่ไหม ก็เลยเหมือนอยากอยากรู้ที่มานะคะ อืม แต่ในตรงนี้ก็ในรายงานไม่ได้มีบอกว่าตอบไว้ว่าอย่างไร
อืม อือฮึ
ค่ะ ส่วนการถามถึงที่ของอ่าครอบครัวนายกเนี่ยเนาะ
อ่ะ
คือจริงๆตอนแรกมันเป็นที่ของนายกเลย แล้วนายกก็ต้องโอนหุ้นไปใช่ไหม
อืม
ก็เลยมีการเปิดเผยออกมาว่า อ้าว นายกก็มีโรงแรมหรูอยู่ที่เขาใหญ่ชื่อว่า Thames Valley นะคะ บอกว่าเคยไป เอิ่ม เคยไปถ่ายรายการที่นั่นครั้งหนึ่งด้วยนะ
อือฮึ
ก็เขาบอกว่ามันก็อยู่ใกล้เขาใหญ่เลยนะ ก็อยากให้ไปตรวจสอบด้วย
ก็นั่นแหละนะคะ คนที่ขอนั่นแหละคือสสเม้งนะคะ
อืม <laughs>